พอเราเดินมาแล้วเราก็เจอใครก็ไม่รู้อะค่ะ ยืนกวาด <laughs> ยืนกวาดไปกวาดตรงวิชาการหน่อยได้ไหมคะ
ครูคะไม้กวาดขอสปอน
เออขอสปอนเซอร์แล้วเนาะ
ขอสปอนเซอร์ไม้กวาดหน่อย
พี่ตนซาเด้พี่น้องขาศิลปินในมากกวาดโรงเรียนเพราะว่าเอียงกับบรู้ <laughs> ไม่กวาดก็จะได้เบิ้งไม่กวาดนะ
แถวค่ะ หนูขอความประพฤติหนูขอใบความประพฤติ
เดี๋ยวจะไปเอายื้อเงื่อนมาให้
ครูคะหนูกวาดตั้งแต่อาคารสองข้างบนเลย
เอาแล้วทำไมไม่เห็นหนูกวาดไปกวาดอยู่ห้องวิชาการบ้างอะ
โอ้โหครูคะเมื่อวานหนูกวาดที่ห้องกิจการ
หรอ
ขอร้อง
เออเออเออ
ไหนคะขอร้องได้ไหมคะ
<laughs>
โต๊ะครูก็สายไฟระยงระยางหนูไม่สามารถกวาดได้จริง
ทำไมถึงได้มากวาดอะไรแบบนี้
คุณครูทองมาบอกว่า
<laughs> ว่า
เพราะว่าพรุ่งนี้หนูต้องใช้ในการสมัครเรียนค่ะครูอยากได้ใบ
สมัครอะไร
คะสมัครเรียน
สมัครเรียนของมออะไร
ของมสารคามค่ะ
อ๋อ ก็เลยได้ไป
หนูก็เลยบอกว่าขอใบความประพฤติหน่อยเพราะว่าหนูส่งรอบเด็กดีมีที่เรียนใช่แกก็เลยบอกว่าเอ๊ะติดแถวเกือบลอยกว่าเถื่อค่ะครู
อ๋อ เออเออ เออเออก็ว่าขอแทนจะขึ้นนะจ้า
เอาครูค่ะคนเห็นงานงอที่ตรงไหนอ๋อ ก็เลยว่า
มือไม่ได้เฮ็ดงานกับมาสวยนะจ้า
เอาครูค่ะแรงมาก เราก็เลยครูก็เลยบอกว่า
เลยกอดโรงเรียนแบบนี้
งั้นเอาอย่างนี้เพื่อนจะได้ยอมรับเราด้วย กวาดทั้งอาคารสองเลยลูกครูค่ะซึ่งอาคารสองหนูใหญ่กว่าทุกอาคารอีก
เออ มีสามชั้น
อ่ะ อาคารหนึ่งอาคารสามที่ว่าใหญ่แล้วก็อาคารสองก็ใหญ่เท่าๆกัน
อาคารสามเราไม่ได้กวาดข้างล่าง
ใช่
เออ
มันก็ยังง่ายกว่าแล้วก็แบบด้วยความที่ชั้นนั้นใช่ไหมคะสายชั้นนั้นเป็นพิเศษใช่ไหมคะเขาก็จะรักความสะอาดของเขาอยู่
เออเออ เขาก็จะสะอาดใช
สะอาดเพราะว่าเป็นอาคารใหม่ด้วย
่ ล้างห้องน้ำได้ไหมคะ
ทำไม ไม่ค่ะคุณคะขอเรา
<laughs>
ที่ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะเราก็จะไปต่อที่อื่นต่อนะคะ
เออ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 เอาไปค่ะ เชิญค่ะ
ก็คือหนูกับเพื่อนก็คือช่วยกันหยุดห้ามพูด
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอ้ยสะอาดจังเลยค่ะ
นี่ค่ะครูเพื่อนหนูคน
ทำยังไงเขาก็ไม่รัก
อืมทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่รัก
อืม ใครวะ
ไม่เป็นไรเรารักตัวเองก็
เขารักคนที่ใจเขาไม่ความดีซื้อความรักไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเรารักตัวเองก็ได้เราเอาความดีแรก
หรอใช่หรอว่ารักตัวเองทำไม
ครูทองมาค่ะมีคนบอกว่า
ใจคุณลงมา คุณทำไมเสือ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าสมมติเนาะครูขาหนูเห็นแหละจังเกี้ยงเบิดมืออื่นเสามา
คุณลงมาอยู่ในรถอ่ะโอนลงมา
เออ
ฮุบดินมาใส่ใต้โหลดครูทองมามาตรวจ
ไผจะมา ไผนั่นไผนั่นไผนั่น
เพื่อนค่ะเพื่อน
โอ้ยด้วยการเหรอ
ด้วยกันค่ะเราทำกันทั้งหมดห้าคน
โอ้ย ไหนไหนไหนเราไปสัมภาษณ์ก่อนใครรอดอนอ่ะรอดอ
รอดออยู่ข้างบนเลยค่ะ
อ๋อรอดออยู่ข้างบนก็คือทำตั้งแต่ช่วงปิดช่วงช่วงกลับบ้านนี้ใช่ไหม
เรียบเรียบ โม
โอ๊ย
เราจะ
โอ๊ยเจ็บจังเลยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
เตะรอดอ
ยังไม่ได้ตีค่ะ
เราอุ้ยเรารักกันเรารักกันจะตาย โอ้โห มันมันหนีบ
ขอขอสปอนเซอร์หน่อยอ่ะ
มันหนีบมือเราด้วยอ่ะ
อ่าขอสปอนเซอร์
ครูทอง